อนุชานามิภิกขเว สักกายนิรุตติยาพุทธวจนังปริยาปุนิตุนติ โยปฏิจจสมุปปาทังปัสสติ โสธัมมังปัสสติ โยธัมมังปัสสติ โสปฏิจจสมุปปาทังปัสสติ โยโขวกลิธัมมังปัสสติ โสมังปัสสติ โยมังปัสสติ โสธัมมังปัสสติ พุทธวจนะ ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท วักกลิ ผู้ใดแลเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นเห็นธรรม อานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวกเรา มีพระศาสดาล่วงลับไปแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้ อานนท์ พวกเธออย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ ธรรมะก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้ว บัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้น จักเป็นศาสดา ของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา อนุชานามิภิกขเว สักกายนิรุตติยา พุทธวจนัง ปริยาปุนิตุนติ พุทธวจนะ โยปฏิจจสมุปปาทังปัสสติ โสธัมมังปัสสติ โยธัมมังปัสสติ โสปฏิจจสมุปปาทังปัสสติ ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาท โยโขวกลิธัมมังปัสสติ โสมังปัสสติ โยมังปัสสติ โสธัมมังปัสสติ วักกลิ ผู้ใดแลเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นเห็นธรรม อานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวกเรา มีพระศาสดาล่วงลับไปแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้ อานนท์ พวกเธออย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ ธรรมะก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้ว บัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้น จักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา